รากมันไม่ค่อยดีรากมันเน่าโคนเน่า
อ๋อรากเน่าโคนเน่า
อ่า
สวัสดีค่ะยายเย็น
จ้าสวัสดีจ้า
<laughs> คุณยายเย็นนะคะ เป็นเจ้าของสวนทุเรียนแห่งนี้นะคะ
จ้า
อยากทราบว่ายายเย็นปลูกทุเรียนมาแล้วกี่ปีอะคะยาย
รู้สึกว่าได้เจ็ดปีแล้ว
ยายปลูกตั้งแต่กี่ปีที่แล้วแล้วอะคะ
สามห้าปีแล้ว
สามสิบห้าปี ยายเย็นปลูกทุเรียนทั้งหมดกี่ไร่อะคะ
สองร้อยกว่า
สองร้อยกว่าไร่ ต้นทุเรียนของยายมีปัญหาอะไรบ้าง
รากมันไม่ค่อยดีรากมันเน่า
อ๋อรากเน่า
โคนเน่า
แล้วหลังจากใช้ซินซีแล้วอะค่ะยายเป็นยังไงบ้างเอ่ย
มันก็รู้สึกต้นไม้ก็สดชื่นขึ้นเราเราตัดเอ่อลูกออกไปแล้วยังดูใบว่ามันยังสดใสอยู่
อ๋อ อ๋อ ก็คือใบยังสดใสอยู่ก็คือต้นมันไม่โทรมเนาะ
จ้ะ อ่า จ้ะ ไม่โทรมไม่โทรม
อ๋อ ปัญหารากเน่าโคนเน่าก็หายไปใช่ไหมคะยาย
เออ หายไป
คือค่อนข้างพึงพอใจในสินค้าตัวนี้เลยเนาะ
จ้ะจ้ะพอใจจ้ะ
อ๋อค่ะผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยค่ะ ยายจะแนะนำต่อให้ชาวสวนคนอื่นๆได้ใช้ไหมคะ
แนะนำจ้ะ
อ๋อ
แนะนำ
คุณยายเย็นเจ้าของสวนแนะนำเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเราใช้ได้ผลจริงๆ